โอ้โหบรรยากาศเช้าวันจันทร์ เริ่มต้นวันใหม่ ของการทำงานฮะ ดูดอกไม้สวยๆนะ นี่ ดอกทานตะวันเม็กซิโก ดอกเล็กๆสวยๆนะ ใกล้เคียงกับดอกบานชื่นฮะ สวยงามมากๆเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะก็เข้าสู่โหมดของการ ทำงานกันอีกแล้วฮะ เริ่มต้นวันใหม่ของสัปดาห์นะ เช้าวันนี้ก็พามาจิบกาแฟชมสวนบรรยากาศ สบายๆกันอีกแล้ว มีดอกไม้ที่สวยมาฝากกันนะ นี่ฮะ สีสดๆสีสเปซสเปซหน่อย ก็คือ ทานตะวันเม็กซิโกนะ ดอกก็ สวยงามฮะ ขนาดไม่ได้ใหญ่เลยใกล้เคียงกับ ดอกบานชื่นเลย นะ บรรยากาศที่สวนริมคลองฮะ ชมดอกไม้สวยๆ เนี่ย หน้าฝนนี่มองไปทางไหนมันก็เขียวขจีไปหมด มองไปทางไหนก็สดชื่น ดอกไม้ที่ หลากหลาย สีเหลืองสีส้มสีแดง นะ ใบเขียวๆของ ต้นดาวกระจายนี่ก็สวยงามมากเลย มองแล้วสดชื่นฮะ เนี่ยแหละยามเช้า ก่อนที่จะไปทำงานก็ มาตักตวงมาเก็บเกี่ยวเอาธรรมชาติสวยๆงามๆกัน บรรยากาศริมคลอง เนี่ยความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ ก็เอามาแบ่งปันกันนะ ความสุขมีอยู่รอบตัวเรา ไม่ต้องไปหาไกลฮะ เพียงแต่ว่า เรารู้หรือเปล่าว่า สิ่งเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงาม นะบางคนไม่มีโอกาสแม้กระทั่งที่จะ เดินลงมาเยี่ยมมาชมนะ ไม่รู้เลยว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงในแต่ละวัน เพราะว่า ต่างคนต่างเร่งรีบในการที่จะ เดินทางไปทำงานกลับมาถึงบ้านก็ มืดค่ำแล้วนะ ลองเจียดเวลาสักนิดหนึ่งฮะตื่นเช้าๆสักหน่อยนะ มาจิบกาแฟ ชมธรรมชาติสวยๆนะ ทำจิตใจให้ ผ่อนคลาย มันก็เหมือนที่เราเดินสมาธินั่นแหละนะ เดินเข้ามาในสวนดอกไม้เนี่ย ทำให้จิตใจเราเนี่ยโอ้โห ผ่อนคลายมากสมองโล่งนะ จิตใจแจ่มใส นะก็ มีสิ่งดีๆก็เอามาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ